สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ เจ๊ตาจะวางแนวทางฮานอยค่ะ มาวางใหม่ ก่อนจะเว้าเรื่องอันแนวทาง กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ มื้อเช้านี้เน็ตหลุดไป แล้วก็มีอันข้อผิดพลาดเนาะ การอันอัปโหลดของคลิปพี่น้อง เจ๊ตาก็ว่ามันเรียบร้อยแล้ว เดินทางออกไปข้างนอก บัดมาเห็นเอฟซีคอมเมนต์มาบอก เจ๊ตาลงฮานอยแหน่ บ่มีหยังเลยว่าซั่น เข้าไปเบิ่ง โอ้ย แม่นอีหลี เพิ่งกลับมาค่ะ จะมาฟ้าวลงให้ใหม่ เพิ่งกลับเข้ามาบ้าน กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะ ที่บอกมา เจ๊ตาลงไปแล้ว แล้วว่าบ่ได้หยังเลยเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ เอามาไปใหม่ค่ะ มาไปใหม่เนาะ มีข้อผิดพลาดไป ผิดพลาดไปทางเน็ตทางหลุดเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ มาไปเบิ่งใหม่ค่ะ รูดสามนอยเจ๊ปากแดงค่ะ รูดสามนอยของเจ๊ปากแดง ฮานอยมีทุกวันเนาะค่ะ ออกทุกวัน รูดสามนอยเจ๊ปากแดงค่ะ วิ่งรูดของเพิ่น 9 กับ 5 ค่ะ 9 กับ 5 สองตัวสี่หาง 95 94 51 50 ค่ะ เบิ้ล 99 55 สามตัวค่ะ สามตัวสามหาง 950 594 955 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ปากแดง รูดสามนอยเนาะค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะ มีผู้ใดผู้หมานก็ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจด้วยเนาะ ผู้ใดโชคไปหมานไผได้ ฮานอยออกทุกวันมีสามรอบเนาะค่ะ ช่องเจ๊ตาก็มีรอบพิเศษ 5 โมงครึ่ง ปกติ 6 โมงครึ่ง VIP 1 ทุ่มครึ่งค่ะ เจ๊ปากแดงแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ เน้น 95 กับ 50 ค่ะ แล้วก็ 950 เนาะ สามตัว แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ไผจะไปต่อ แคปหน้าจอ ไปต่อเป็นของใคร ฮานอยค่ะ ฮานอย อ.นำโชคค่ะ เพิ่นก็เข้าไปอยู่ เข้าไปรอบหนึ่งเนาะค่ะ หนึ่งรอบ รูดสามนอยของ อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ รูดสามนอยเพิ่นเข้าไปรอบหนึ่ง รอบพิเศษ 533 533 สามตัว สองตัว 37 ของเพิ่นออก 73 ค่ะ ฮานอย อ.น้อยนำโชคเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.น้อยนำโชคค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง รูด 3 นอยค่ะ มื้อแลงไปต่อใหม่ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 4 กับ 2 ค่ะ 4 กับ 2 สองตัวสี่หาง 48 49 25 26 เบิ้ล 44 22 ค่ะ สามตัวสามหาง 429 426 248 644 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันเด้อค่ะ เด่นเท่ากัน 4 กับ 2 สองตัวเน้น 48 25 สามตัว 248 ค่ะ เน้นหางเดียวค่ะ อ.น้อยนำโชค แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.น้อยนำโชคเนาะ แคปหน้าจอ ฮานอยออกทุกมื้อเนาะค่ะ ออกทุกวันค่ะ รูด 3 นอย ช่องเจ๊ตา ไปต่อกับแนวทางพ่อเก่งค่ะ แนวทางพ่อเก่งหลุดไปเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยแทนแนวทางพ่อเก่ง หลุดไปวันที่ 25 เนาะค่ะ เข้าไปแค่วิ่งรูด สองตัวไม่เดินค่ะ เป็นกำลังใจให้แนวทางพ่อเก่งเด้อค่ะ เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้ มาไปต่อไปใหม่ กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ รูด 3 นอยค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 5 กับ 8 สองตัวสี่หาง 51 50 86 87 เบิ้ล 55 88 สามตัวสามหาง 851 586 558 วิ่งรูดเท่ากันค่ะ เท่ากัน 5 กับ 8 เน้นสองหาง 51 กับ 86 ค่ะ สามตัวหนึ่งหาง 586 แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อ ใครจะไปต่อ แนวทางพ่อเก่ง รูด 3 นอยเนาะค่ะ กับแนวทางพ่อเก่ง รูด 3 นอยมื้อแลง ฮานอยออกทุกมื้อค่ะ สามรอบ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะ ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกมาเนาะ ที่บอกมาก็เลยได้เว้าสองรอบค่ะมื้อนี้ ฮานอย ตาเช้า ตาเช้าผิดพลาดไปเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัย กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีที่บอกมาเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ฮานอยของเจ๊ตาหลุดไปค่ะพี่น้อง ของเจ๊ตานี่บ่เดิน ไม่เดินไม่มาเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีหลายๆ เนาะค่ะ ของเจ๊ตาวันที่ 25 หลุดไปค่ะพี่น้อง หลุดไปแล้ว มื้อวานวันที่ 25 เนาะค่ะ มาไปใหม่ไปต่อ ลุ้นกันเบิ่งอีกมื้อแลง รูด 3 นอยเนาะค่ะ ของเจ๊ตาพารวย เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ มาไปใหม่กับเจ๊ตาค่ะพี่น้อง มื้อแลง ไปใหม่ รูด 3 นอย จะมาบ่รูด 3 นอยของเจ๊ตามื้อแลงเนาะค่ะ ลุ้นใหม่ไปต่อ วันที่ 26 เนาะค่ะ เป็นวันศุกร์ รูด 3 นอย เจ๊ตาวิ่งรูดให้ 2 กับ 3 ค่ะ สองตัวสี่หาง 26 27 39 38 เบิ้ล 22 33 สามตัวสามหาง 238 326 332 วิ่งรูดท่อกันเด้อค่ะ เด่น เจ๊ตาเด่นเท่ากัน 2 กับ 3 ค่ะ สองตัวนี้เน้นสองหาง 26 กับ 38 ค่ะ สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ หางเดียว 238 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตามื้อแลงรูด 3 นอยเนาะค่ะ ใครจะไปต่อแคปหน้าจอ รูด 3 นอย รอบพิเศษ ปกติ VIP ค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ฮานอย อ.สมใจของมื้อวานเด้อค่ะ ของเมื่อวานวันที่ 25 เพิ่นเข้าไปรอบหนึ่งอยู่ค่ะ รอบพิเศษ เข้าสามตัว เข้าสามตัว 533 ค่ะ อ้าว เอฟซี พิจารณา เข้าสามตัว สองตัวบ่เข้า สองตัวก็เข้าข้างหน้านี่เนาะ บ่ได้ เข้านี่ 533 อ.สมใจค่ะ เอฟซี ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ นี่แนวทางใหม่ของเพิ่นแล้ว มื้อแลงไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อกัน ลุ้นกันใหม่เนาะ กับ อ.สมใจเนาะค่ะ อ.สมใจ รูด 3 นอยค่ะ 3 นอย วิ่งรูด 1 กับ 6 สี่ตัว สี่หางค่ะ สี่หาง สี่หาง สองตัว 16 17 63 64 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 11 66 ค่ะ สามตัวสามหาง 163 617 644 วิ่งรูดเพิ่นรอง 1 เด่น 6 เด้อค่ะ เด่น 6 เน้น 17 กับ 64 ค่ะ สามตัวเน้น 617 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.สมใจเนาะ ไปต่อฮานอย ออกทุกมื้อค่ะ ฮานอยมีทุกวันค่ะ มีทุกวัน รูด 3 นอยค่ะ ในช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ มาเป็นกำลังแรงใจให้เจ๊ตา แล้วก็มาคอมเมนต์เนาะค่ะ เพิ่นคอมเมนต์บอกเข้ามา ฮานอยของเจ๊ตาบ่มีหยังเลยว่าซั่น ลงไปมื้อเช้านี่ หลุดไปเนาะค่ะ มีข้อผิดพลาดเนี่ย กราบขอโทษขออภัย กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่บอกเจ๊ตามาเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ กับรูด 3 นอย ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้โชคดีกับฮานอยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ